หากคุณสนใจที่จะเป็นที่ปรึกษาบน CoAny ขั้นตอนแรกไปที่สร้างบัญชีโค้ชเพื่อทำการเพิ่มโปรไฟล์ เลือกหมวดหมู่ กรอกอีเมลที่จะใช้สำหรับยืนยันตัวตน คลิกที่ส่งขอคำยืนยันตัวตนผ่านอีเมล เมื่อกรอกเสร็จสิ้น จะมีอีเมลแจ้งเตือนเพื่อทำการยืนยันอีเมล และกรอกข้อมูลของคุณให้ครบถ้วน ในส่วนของการยืนยันตัวตน ก็คือการกรอกแบบฟอร์มการสมัครเพื่อมาเป็นที่ปรึกษากับ CoAny Application ในส่วนของข้อมูลส่วนตัว กรอกชื่อ นามสกุล กรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกอีเมล กรอกอาชีพ และเลือกเพศ ข้อมูลยืนยันตัวตน กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก กรอกเลขหมายหลังบัตรประชาชน สิบ หลัก และอัปโหลดรูปถ่ายบัตรประชาชนของคุณ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ กรอกรหัสไปรษณีย์ กรอกที่อยู่ปัจจุบัน ข้อมูลแนะนำตัวสำหรับใช้พิจารณา กรอกคำแนะนำ Facebook Instagram YouTube กดส่งข้อมูล และรอการอนุมัติจากทาง CoAny เมื่อทางบริษัทอนุมัติบัญชีเรียบร้อย จะแสดงคำว่าอนุมัติ ในหน้าโปรไฟล์เป็นสีเขียว